10 Fight 10 สุดมัน ณัฏฐ์โชว์ชกโหด เป้กัดฟันสู้จนครบ 3 ยก ก่อนแพ้คะแนน ประเดิมไปแล้วครับสำหรับ 10 Fight 10 ซีซั่น 2 โดยคู่แรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับระหว่างอาร์ตพศุตม์บานแย้ม ทีมไว้ครับกับดอมเหตกูลทีมแบล็ก ซึ่งฝ่ายหลังครับสามารถเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ 3 ทำให้ทีมแบล็กครับนำไปก่อน 3 คะแนน ล่าสุดนั้นมาถึงคู่ที่ 2 ครับระหว่างเป้วงมายทีมแบล็กกับหนุ่มณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาทีมไว้ ในพิกัด 76.2 กิโลกรัม โดยแต่ละคนนั้นครับก็ผ่านการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี และไม่มีใครยอมใครแน่นอน โดยที่ระหว่างทั้งคู่นะครับได้ขึ้นเวที ณัฏฐ์ก็ได้ยื่นผ้าขาวให้กับเป้วงมายก่อนเลย เป็นการเรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างมาก มาเริ่มที่ยกแรกกันครับ ณัฏฐ์โดน 2 หมัดแลกหมัดกันอย่างดุเดือด ซึ่งแต่ละคนนะครับก็แลกหมัดกันอย่างสนุก ผลัดกันลุกผลัดกันรับ ต่างคนต่างชกเข้าเป้าไปหลายหมัด ก่อนที่จะจบยกแรกไปอย่างคู่คี่สูสี ซึ่งช่วงพักยกนั้นเทรนเนอร์ของแต่ละฝ่ายก็เข้ามาสอนแท็กติก และจุดบอดเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ จากนั้นครับมาเป็นยกที่ 2 ณัฏฐ์นั้นได้มีโอกาสได้บุกก่อน และชกเข้าเป้าใบหน้าของเป้วงมายหลายหมัด จนได้ถอยไปตั้งรับ ส่วนณัฏฐ์นั้นก็ได้เดินไล่บี้ ก่อนจะแลกหมัดกันอย่างดุเดือด ซึ่งยกนี้ครับเป้โดนเข้าไปหลายหมัด รวมถึงมีช่วงจังหวะบวกกันหลายครั้ง โดยยกนี้ครับณัฏฐ์เริ่มได้เปรียบพอไล่ชกเข้าเป้าหลายหมัด ทำให้เป้นั้นตกเป็นรอง ก่อนที่จะจบยกที่ 2 ไปอย่างสุดมัน และเริ่มเข้มข้นดุเดือดขึ้นกว่ายกแรก โดยยกที่ 3 ครับซึ่งเป็นยกสุดท้ายนั้น เริ่มแรกหนุ่มณัฏฐ์นะครับเดินบุกเป้อย่างดุเดือด จนเป้ต้องเดินถอยตั้งรับ และณัฏฐ์นั้นก็อาศัยความได้เปรียบไล่ชกออกหมัดรัวๆจนเป้นั้นตั้งหลักแทบไม่ทัน ไม่สามารถออกหมัดได้เลย และโดนชกจนหน้าหงายไปหลายครั้ง และณัฏฐ์ยังคงไล่ชก และอาศัยพละกำลังที่เหลือเฟือไล่ชกเป้อย่างดุเดือด ก่อนจะจบยกสุดท้ายไปครับอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังลั่น ซึ่งก็เป็นไปตามคาดครับหนุ่มณัฏฐ์ที่ออกหมัดได้เยอะกว่า สามารถเอาชนะคะแนนไปได้อย่างเอกฉันท์และส่งผลให้ทีมไว้ครับได้ 1 คะแนนทำให้แต้มอยู่ที่ 3-1 เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ